สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาทำขนมถ้วยไส้กะทิลาวา วิธีทำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใบเตยล้างน้ำให้สะอาด เดี๋ยวเราจะนำมาปั่นเอาน้ำใบเตยกันค่ะ แบ่งใบเตยออกเป็น2ส่วนนะคะ เสร็จแล้วก็นำส่วนแรกมาปั่นก่อนเลยได้ในส่วนแรกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะปั่นในส่วนที่2กันเลยค่ะ นำน้ำใบเตยที่ปั่นได้ในส่วนแรกนะคะ มาเทใส่ใบเตยที่เราจะปั่นค่ะ ทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เราได้น้ำใบเตยที่เข้มข้นค่ะ ได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาเตรียมในส่วนของไส้ขนมกันต่อเลยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไป ตามด้วยแป้งข้าวโพดค่ะ เกลือป่น แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะคนจนตัวแป้งละลายดี จากนั้นเราก็ยกขึ้นตั้งไฟได้เลย ใช้ไฟอ่อนแล้วก็คนไปเรื่อยๆได้เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนได้เนื้อขนมที่ข้นประมาณนี้ก็ยกลงพักไว้ค่ะ ต่อไปก็มาทำในส่วนของตัวขนมกันต่อเลยค่ะ ใส่แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วก็หัวกะทิค่ะ และสุดท้ายน้ำใบเตยเข้มข้นค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนเนื้อแป้งละลายดีไม่หลงเหลือเม็ดแป้งนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมากรองก่อนรอบหนึ่งค่ะ ได้แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ ใช้ไฟอ่อนค่ะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆในเนื้อขนมประมาณนี้ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยกลงนะคะ แล้วก็มาคนต่อจนเนื้อขนมเนียนดีค่ะต่อไปก็เตรียมถ้วยที่จะใส่ขนมนะคะ นำถ้วยมาทาน้ำมันพืชให้ทั่วก่อนค่ะ ตักขนมใส่ถ้วยตามที่ต้องการเลย เกลี่ยหน้าขนมให้เรียบสวยงามค่ะเสร็จแล้วก็นำตัวไส้ที่เรากวนไว้นะคะ มาบีบใส่เลยระหว่างนี้นะคะ เราก็จะเตรียมตั้งซึ้งต้มน้ำรอให้เดือดเลยค่ะ นำขนมไปนึ่งจนสุกนะคะ จากนั้นก็ยกลงแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ พอตัวขนมเย็นนะคะ เราก็จะค่อยๆแซะออกมาค่ะ จากนั้นก็นำไปคว่ำใส่จานที่เตรียมไว้เลย เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วค่ะ เนื้อขนมนุ่มๆหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ